ครับการที่คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับได้วินิจฉัยให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีต้องพ้นสภาพนะครับถึงแม้ว่าจะทำให้มวลชนม็อบประชาธิปัตย์นั้นดีใจที่คนในตระกูลชินวัตรต้องมีอันเป็นไปทางการเมืองแต่เมื่อรัฐมนตรีที่เหลือนะครับบางคนนั้นยังคงที่จะรักษาการนายกรัฐมนตรีได้จึงทำให้การสถาปนาองค์รัฐาธิปัตย์ของนายสุเทพเทือกสุบรรณที่วางไว้ไม่มีวันจะเกิดขึ้นได้ครับกลายเป็นอาการฝันค้างของกระบวนการล้มล้างประชาธิปไตยติดตามรายงานเช่นนี้ได้จากคุณวิสรุตบุญญาผู้สื่อข่าว DNN ครับ
เมื่อนายไพบูลย์นิติตะวันสวแต่งตั้งกับพวกกลุ่ม สี่สิบ สวขอให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสถานภาพนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีกรณีโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีจากเลขาธิการสมช.ไปเป็นที่ปรึกษาสำนักนายกมิชอบด้วยกฎหมายและเมื่อคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้นายกรัฐมนตรีสิ้นสภาพเฉพาะตัวแต่คณะรัฐมนตรียังต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะได้ครม.ชุดใหม่มาทำหน้าที่เว้นแต่รัฐมนตรีที่มีส่วนหรือเข้าร่วมประชุมในการโยกย้ายนายถวิลเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เท่านั้นที่ต้องสิ้นสภาพด้วยซึ่งหมายถึงผู้หญิงที่ชื่อยิ่งลักษณ์กลายเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีและว่าที่นายกคนใหม่ก็จะต้องมาจากพรรคเพื่อไทยหรือไม่ก็พรรคร่วมเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้
ศาลรัฐธรรมนูญโดยมติเอกฉันท์ จึงวินิจฉัยว่า ผู้ถูกร้องใช้สถานะ หรือตำแหน่งการเป็นนายกรัฐมนตรี เข้าไปก้าวก่าย หรือแทรกแซง เพื่อประโยชน์ของตนเองและของผู้อื่น ในเรื่องการบรรจุ แต่งตั้ง โยกย้ายโอน หรือการพ้นจากตำแหน่งของข้าการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำ และไม่ใช่ข้าราชการการเมือง จึงต้องด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบหก วงเล็บสอง และวงเล็บสาม และถือเป็นการกระทำตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบแปด อันมีผลทำให้ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลง เป็นการเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บเจ็ด และรัฐมนตรีได้ร่วมมีมติ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงมีส่วนร่วมในการก้าวก่ายและแทรกแซงข้าราชการประจำ อันเป็นการกระทำที่ต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบแปด ประกอบมาตรา สองร้อยหกสิบหก วงเล็บสอง และวงเล็บสาม เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของรัฐมนตรีเหล่านั้น ต้องสิ้นสุดเป็นการเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่ง
หลังสิ้นคำตัดสินก็ได้ยินเสียงนกหวีดอย่างขาดเสียมิได้ แม้ดูเหมือนคำวินิจฉัยไม่ได้โค่นครม.ยกชุดเพื่อเข้าเงื่อนไขสุญญากาศที่นายสุเทพผู้ต้องหาคดีกบฏจะประกาศความเป็นองค์รัฐาธิปัตย์ได้ตามใจปอง หรือแม้แต่แนวทางแต่งตั้งนายกเถื่อนตามกรอบกฎหมายที่อนุโลมไว้ซึ่งทีมงานสวลากตั้งได้ขอไปศาลเองบอกว่าไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของศาลเป็นอันตกไป แต่การที่คนในตระกูลชินวัตรมีอันเป็นไปทางการเมืองก็เป็นเรื่องที่นำมาซึ่งความปิติแก่มวลชนม็อบคนดีที่มารอลุ้น และหลังคำตัดสินทนายสมหมายกู้ทรัพย์ตัวแทนรับมอบอำนาจจากนางสาวยิ่งลักษณ์กล่าวพร้อมน้อมรับคำวินิจฉัยส่วนถูกใจไม่ถูกใจไม่มีเพราะไม่ได้ตั้งเป้าหรือคาดหวังต่อคำตัดสินในทางใด หรือแปลง่ายๆได้ว่าการวินิจฉัยของเก้าตุลาการที่ผ่านมาผลของมันล้วนยากแท้อย่างถึง
คือต้องต้องขอไปศึกษาก่อนนะคือต้องขอคัดไอ้คำพิพากษาฉบับไปศึกษาก่อนซึ่งศาลสั่งว่าหลังจากสิบห้าวันถึงจะคัดได้นะครับ ไม่คือเราไม่ได้คิดหรอกครับเราไม่ได้คิดเอาไม่ได้คิดทางไหนไว้เลยในคำวินิจฉัยก็เป็นดุลพินิจของของท่านตุลาการก็ เราเราก็ให้ความเคารพนะครับเพราะว่าเราก็คงไม่ได้คิดอะไร แล้วแต่ว่าท่านตุลาการจะจะวินิจฉัยมาในทางใด
ธงชาติไทยถูกผูกขาดไปโดยม็อบคนดีแต่ธงที่ตุลาการนั้นสีอะไรมีหรือไม่และธงนี้ที่หลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยท่านได้แต่ใดมา ปัญหาว่าเอื้อประโยชน์เครือญาติผูกขาดอำนาจในวงตระกูลเป็นทุนสามานนั้นคุ้นหู การโยกย้ายถ่ายโอนตัวบุคคลตามความสามารถในตำแหน่งที่เหมาะสมนั้น ดุลยพินิจศาลได้ฟาดฟันหักโค่นดุลยพินิจคณะรัฐมนตรีผู้บริหารประเทศไปเสียได้ คณะตุลาการมีมติเอกฉันท์ในการนี้ยืนยันว่ามีอำนาจตัดสินไม่ใช่การแทรกแซงฝ่ายบริหาร แต่มติครม.ที่ย้ายนายถวิลแนวร่วมชั้นดีม็อบประชาธิปัตย์กลับเป็นการแทรกแซงข้าราชการเป็นดุลยพินิจอันมิชอบ นั่นคือธงธรรมที่นำไทยในเงื้อมมือตุลาการใต้ร่มบัลลังก์ศาลรัฐธรรมนูญที่ยังผลให้ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลประชาธิปไตยนำไปต่อยอด นำไปสร้างความชอบธรรมตอกย้ำวาทกรรมระบอบทักษิณ แต่ก็เป็นได้แค่เพียงการต่อลมหายใจให้ม็อบมวลมีลมเป่านกหวีดได้ต่อไปอีกเท่านั้น วิทยวัฒน์มณีจักรถ่ายภาพ วิศรุตบุญญารายงาน